คนไม่ถูกนินทาไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ ดังคำกรจากสุนทรภู่ว่า อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้องค์พระปฏิมายังราคิน คนเดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา คนที่ทำงานเพื่อสังคม คนที่ทำงานเพื่อคนอื่น ย่อมถูกวิพากษ์วิจารณ์ ย่อมถูกนินทาว่าร้ายเป็นธรรมดา แต่คนที่มีภูมิต้านทาน มีความคิด มีทัศนคติที่ดีในการทำงาน นั่นแหละย่อมทำให้ผลงานหรือการนินทานั้นไม่เป็นผลร้ายต่อตนเอง เหมือนในนิทานหรือเรื่องเล่าบทความดีๆที่พระจะเล่าต่อไปนี้ นั่นคือมีคนชรา มีเด็กน้อย แล้วก็มีลาตัวหนึ่ง เดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ปรากฏว่าในระหว่างเดินทางไป คนชราเห็นเด็กน้อย ดูเหน็ดเหนื่อย ก็เลยจะนำเจ้าเด็กน้อยนั้นขึ้นลา แล้วคนชราก็เดินจูงลาไป ปรากฏว่าในระหว่างที่เดินผ่านชาวบ้าน ชาวบ้านก็ซุบซิบนินทาว่าเด็กน้อยคนนี้เอาเปรียบคนแก่ เด็กน้อยได้ยินเช่นนั้นก็เลยลงจากหลังลา แล้วก็บอกให้คนแก่นั้นขึ้นไปแทน ในระหว่างนั้นเองคนแก่ก็เดินขึ้นลา แล้วเด็กน้อยก็จูงไป ก็ไปพบกับชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่ง ก็พูดอีกว่า เด็กน้อยคนนี้นี่ ช่างเป็นคนดี แต่คนชราเนี้ยทำไมถึงเอาเปรียบเด็กน้อยเช่นนี้ ทำไมถึงดูเป็นคนเห็นแก่ตัว เมื่อคนชราได้ยินเช่นนั้นก็เลยบอกให้เด็กน้อยขึ้นมาบนหลังลา เมื่อขึ้นมาบนหลังลาแล้วก็เดินทางต่อไป ก็ไปเจอชาวบ้านอีก ชาวบ้านก็พูดอีกว่าทำไมสองคนนี้เอาเปรียบลาเหลือเกิน ทำไมสองคนนี้ช่างเป็นคนเห็นแก่ตัวเหลือเกิน ระหว่างนั้น ชายชราและเด็กน้อยก็ลงจากหลังลาแล้วก็เดินไปพร้อมกับลา ปรากฏว่าพอผ่านหมู่บ้านหรือชาวบ้านอีก ชาวบ้านก็พูดอีกว่า ทำไมสองคนนี้ดูโง่เหลือเกิน มีลาแต่ไม่ใช้ เห็นไหมว่าไม่ว่าจะอย่างไรคนเราก็ย่อมถูกวิพากษ์วิจารณ์ สิ่งสำคัญของมันก็คืออยู่ที่ตัวเราก่อนในการตระเตรียมหรือว่าทำความเข้าใจในการโดนวิพากษ์วิจารณ์ ถ้าสิ่งใดที่มันดี เราก็นำสิ่งเหล่านั้นมาคงรักษาไว้ แต่ถ้าสิ่งนั้นมันร้ายเราก็รู้จักแก้ไขและรับฟังด้วยหัวใจ แล้วก็ในขณะที่รับฟังคนอื่น เราก็ต้องรู้จักแยกแยะและเข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษกับตัวเอง และนั่นคือสิ่งสำคัญมากที่ทำให้เรานั้นเกิดความเข้มแข็ง แล้วก็ทำให้เรานั้นยังสามารถดำรงตนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งสำคัญมากเช่นกัน นั่นก็คือคนที่วิพากษ์วิจารณ์ มักจะเป็นคนที่อยู่ต่ำกว่า หรือเป็นคนที่มีผลกระทบจริงๆจังๆในการที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านั้น อย่างเช่นช่วงสถานการณ์โควิดเหล่านี้เราจะเห็นว่าผู้คนหลายคนวิพากษ์วิจารณ์มากกว่าที่จะตระเตรียมตัวเองในการทำหน้าที่ ฉะนั้นเราในฐานะของการที่เจอปัญหาเราต้องพร้อมที่จะเผชิญ แล้วก็ แก้ไขปัญหาเหล่านั้น เพื่อที่จะทำให้ปัญหาเหล่านั้นนั้นกลายเป็นปัญญาสำหรับเรา พระก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ผ่านเรื่องราวร้ายๆเหล่านี้ไปได้จากการโดนติฉินนินทาเท่านั้นเองนะครับ